ค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ชาวไทยก็ได้ส่งเสียงเฮกับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนคัพ 2022 นะคะที่ทีมชาติไทยปะทะกับทีมชาติเวียดนามค่ะ ปีนี้ช้างศึกสามารถคว้าแชมป์สมัยที่ 7 มาครองได้สำเร็จ ชนะในเกม 1-0 และด้วยสกอร์รวม 3-2 ค่ะ ท่ามกลางเสียงเฮของแฟนบอลชาวไทยที่ไปเชียร์กันแน่นสนามเลย และแน่นอนค่ะงานนี้คนบันเทิงคอบอลหลายคนก็ไม่พลาดไปเชียร์แบบติดขอบสนามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณนิกกี้ ณฉัตรที่ไปพร้อมกับแก๊งเพื่อน คุณปันปัน สุทัตตา มะนาว ศรศิลป์ และก็นักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างคุณกุ้ง สุธิราชค่ะ รวมไปถึงพี่นีโน่ เมทนีด้วย นอกจากนี้ค่ะยังมีรายงานตัวเลขเงินอัดฉีดสำหรับแชมป์สมัยที่ 7 ของนักเตะไทย ตอนนี้แตะ 30 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยมาจากมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยมากถึง 20 ล้านบาท ขณะที่อีก 10 ล้านบาทนะคะมาจากเงินรางวัลจากสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือ AFF ซึ่งมาดามแป้งยืนยันค่ะทุกบาทเข้ากระเป๋านักเตะทั้งหมดค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ